แหมวันนี้เราก็เปิดตัวด้วยการอยู่ในห้องคอมพิวเตอร์อันล้ำสมัย
ครับ ใช่แล้วต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ค่ะ ถูก
นะครับ โดยในยุคนี้ที่เขาเรียกว่ายุคดิจิตอลเนี่ย
ค่ะ
น้องๆจะได้เห็นเขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่แปลกใหม่
ใช
วิวัฒนาการต่างๆ
่
ที่เฮ้ยเราไม่เคยได้เจอได้เจอมาก่อน
ถูกต้องและเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะ ก็อำนวยความสะดวกให้กับเราได้มากมายหลายรูปแบบ ใครที่อยากจะก้าวหน้าล้ำสมัยเนี่ยนะคะ ก็ต้องเกาะติดข่าวคราวแล้วก็อัปเดตเทคโนโลยีอยู่เสมอค่ะ
ครับผม
<laughs> ซึ่งในวันนี้นะคะพี่หนิงเนี่ยก็จะพาเราไปอัปเดตกันที่สาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมค่ะ
โอ้วันนี้พี่หนิงของเราจะพาน้องๆนะครับไปทำความรู้จักแล้วก็ไปเปิดหูเปิดตากับเทคโนโลยีบนโลกใบนี้
ว้าว
เอาเป็นว่าไปพบกับพี่หนิงกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ในช่วง
Open House on Air
ไปเล
เย
ย
้
สวัสดีค่ะ น้องๆชาว OPEN HOUSE on Air วันนี้นะคะอยู่กับพี่หนิงอีกเช่นเคยค่ะ และตอนนี้ค่ะพี่หนิงพาน้องๆมาอยู่กันที่อีกหนึ่งมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามีความล่มลื่นมากๆค่ะ แต่สาขาวิชาที่พี่หนิงจะไปบุกมาในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาวิชาที่กำลังได้รับความนิยมมากๆ เกี่ยวกับในเรื่องของเทคโนโลยี จะเป็นสาขาวิชาไหนไม่ได้ค่ะ นอกจากสาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่พี่หนิงนะคะจะไปบุกถึงคณะนี้ค่ะ พี่หนิงจะต้องนัดไกด์ไว้ค่ะ พี่หนิงนัดไกด์ไว้หนึ่งคนนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าอยู่ที่ซุ้มมัลติมีเดีย แต่พี่หนิงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ น้องๆว่าไอ้ซุ้มเนี่ยมันอยู่ตรงไหน งั้นก่อนอื่นค่ะ พี่หนิงจะพาน้องๆไปคุยกับอาจารย์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
น้องๆ คะและตอนนี้นะคะพี่หนิงก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์อำนาจที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนอื่นค่ะอาจารย์มาถึงที่นี่ทั้งทีต้องขอถามเลยค่ะว่าสำหรับสาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดียของที่นี่ค่ะเรียนเกี่ยวกับอะไรแล้วก็เอ่อมีจุดเด่นอะไรบ้าง
ก็จะเรียนเกี่ยวกับความหลากหลายของสื่อ แล้วก็เติมจุดแข็งในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเราจะมีจุดเด่นในเรื่องของแอนิเมชันแล้วก็เกมคอมพิวเตอร์
อ
นะครับ ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เราทำหลักสูตรขึ้นมาใหม่นะครับ
ืม
โดยมีการแยกหลักสูตรมาจากสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ดังนั้นอาจารย์ส่วนใหญ่ก็จะมีจุดแข็งในเรื่องของการพัฒนาโปรแกรม
ค่ะ อ
เราก็เลยพยายามชูจุดเด่นในเรื่องของการพัฒนาเกมคอมพิวเตอร์นะครับ
ืม
แล้วก็เสริมด้วยแอนิเมชันของทางด้านมัลติมีเดียเข้าไปครับ
อืมแล้วสำสำหรับน้องๆที่อยากจะมาเรียนที่นี่อะค่ะจะต้องมีจุดเด่นหรือว่าจะต้องชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะอาจารย์
คือต้องมีใจรักทางด้านการพัฒนา ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดว่าน้องๆยังมีความไม่พร้อมเราก็จะมีการทดทดลองเรียนก่อนนะครับ
ค่ะ ตั้งแต่แรกเลยเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับก็จะมีการเตรียมความพร้อมให้น้องๆนะครับมีโครงการรุ่นพี่สอนรุ่นน้องเพื่อให้โอกาสน้องๆได้ได้พิสูจน์ตัวเองว่ามีความเหมาะสมที่จะเข้ามาเรียน
อืม ค่ะดีเลยค่ะอาจารย์และสำหรับอาชีพล่ะคะที่น้องๆจบไปจากที่นี่ส่วนใหญ่จะไปอยู่ในสายงานทางด้านไหนเอ่ย
ครับสำหรับอาชีพที่จบทางด้านสาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดียนะครับเรามีศิษย์เก่ารุ่นที่หนึ่งนะครับที่จบไปแล้วแล้วก็ไปประกอบอาชีพนะครับหลักๆก็จะมีนักออกแบบกราฟิกนะครับนักผลิตสื่อมัลติมีเดียในหน่วยงานบริษัทหรือผู้ประกอบการทางด้านสตูดิโอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่เรายังผลิตนักศึกษาอยู่ก็คือเรื่องของการจบไปทำทางด้านแอนิเมชัน
อืม
ทางด้านเกมคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ตอนนี้เนื่องจากว่าหลายๆมหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานทางด้านสถาบันการศึกษายังเปิดรับดังนั้นอาจารย์นะครับก็ยังเป็นเป็นที่ต้องการในสาขาวิชานี้อยู่ก็จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับบุคลากรที่จะเรียนทางด้านนี้ครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์สำหรับน้องๆหลายๆคนสนใจค่ะต้องถามเลยสำหรับข้อนี้ว่าการรับเข้าของที่เนี่ยค่ะมีอะไรบ้าง
จะมีอยู่สามรูปแบบก็มีเรื่องของการเรียนดี admission แล้วก็สอบตรงนะครับที่เรารับเป็นจำนวนมากก็คือสอบตรงแต่ถ้าเป็นระบบ
ค่ะ
admission กับเรียนดีเราก็จะให้สิทธิพิเศษสำหรับน้องๆที่มีผลการเรียนที่ดีนะครับได้เข้ามาเรียนที่นี่ครับ
ค่ะ โอเค วันนี้ก็ได้ความรู้จากอาจารย์เยอะแยะเลยค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
น้องๆ คะ หลังจากได้ข้อมูลจากอาจารย์ไปแล้วพี่หนิงก็เริ่มอยากจะรู้แล้วค่ะว่าที่นี่เขาจะมีการเรียนการสอนยังไง เดี๋ยวตามพี่หนิงเข้าไปดูในห้องเรียนกันเลยค่ะ
น้องๆ คะและตอนนี้นะคะ พี่หนิงก็มาอยู่ที่หน้าซุ้มมันติแล้วค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคนไหนที่จะพาพี่หนิงไปทัวร์กับสาขาวิชานี้นะคะ มีใครอยู่สาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติไหมคะ
ผมเองครับพี่หนิง
คนนี้โอ้โห ต้องบอกว่าเรียกใช้ง่ายมากๆ ที่จะพาพี่หนิงไปวันไปทัวร์ใช่ไหม
ใช่ครับพี่หนิงครับ
โอเคงั้นแนะนำตัวให้น้องๆหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมโดนัทนะฮะผม
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยไหมคะ
ไปเลยครับผม
โอเค คนเดียวนะ
ใช่เลยครับ
ไปหมดนี่รับไม่ไหว ไปทางไหนคะ
ทางนี้ฮะ
ทางไหน ทางนี้ ทางนู้นทางนู้นเดินลงน้ำไปเลยค่ะ
ไป ตอนนี้เราอยู่ในห้องปฏิบัติการกันนะฮะผมตอนนี้เขากำลังสอนกันอยู่เลยครับผม
ค่ะ อาจารย์กำลังสอนอยู่พอดีเลย
ใช่แล้วฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาทำอะไรกันดีกว่าครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวหาที่นั่งก่อนเนาะ
โอเค
มีพอดีเลยค่ะน้องๆคะสองที่เหมือนกระจองไว้ให้พี่หนิงกับพี่นัทเลย สำหรับวันนี้ยังไงคะพี่โดนัทพาพี่หนิงมาเล่นเกมใช่ไหมเนี่ย
วันนี้ ใช่ครับผม
อืมไม่ดีสิเข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้เรียนเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
อ๋อไม่ใช่เนาะ <laughs> โอเคครับผม ครับวันนี้นะฮะเรามาเรียน Unity ทรี ดี กันครับผมคือโปรแกรมนี้นะฮะสามารถสร้างเกมในรูปแบบ
ค่ะ
สาม ดี ได้ครับผม
ค่ะโปรแกรมมันจะยากขนาดไหนอะ
โอ้มือใหม่ก็สามารถใช้ได้ครับเพราะว่าตัวนี้ฮะจะมีความเป็นสำเร็จรูป
อ๋อ อืม
มากครับเพราะว่า มันมันครบครันไปหมดแล้วสำหรับตัวนี้ฮะหลังจากสร้างเสร็จฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทางโปรแกรมเราเนี่ยจะมีเมนูที่สำหรับอ่าอัพเป็นไฟล์ iOS หรือจะเป็น Android หรือสามารถอัพขึ้นเล่นอัพไปเล่นเนี่ยบนเว็บไซต์ได้
อืม ค่ะ
ฮะซึ่งสามารถสร้างปุ๊บสามารถเปิดเล่นได้เลยครับผม
อืมแล้วอย่างนี้พี่หนิงจะต้องอยู่ประมาณปีไหนอะคะถึงจะได้เรียนโปรแกรมนี้
อ๋อประมาณถ้าในสาขาของเรานะฮะก็ตามหลักสูตรก็จะเป็นประมาณปีสามครับ
ค่ะ ค่ะและการที่พี่หนิงแบบผลิตเกมออกมาอย่างนี้จะต้องเอาไปส่งอาจารย์ให้อาจารย์ดูหรือว่าต้องให้อาจารย์คอมเมนต์อะไรอีกไหมคะ
อ๋อมีแน่นอนครับผมเพราะว่า
ยังไงเอ่ย
อ่าโปรแกรมตัวนี้นะฮะถ้าเวลาสมมติผมอยู่ศึกษาอยู่ปีสามปุ๊บทางอาจารย์เนี่ยได้สั่งงานแน่นอนครับโดยให้สร้างเกมขึ้นมาเกมหนึ่งเพื่อส่งอาจารย์
ค่ะ อืม อืม
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องแต่เดียวนะพี่โดนัทเข้ามาเจอแต่คอมพิวเตอร์อีกแล้ววันนี้ยังไม่พาพี่หนิงไปไหนเลยนะเนี่ย
ครับ ใช่แล้วครับ
ทำไมทำไมถึงเราต้องเรียนแต่อยู่กับคอมอะคะ
แน่นอนฮะเพราะวันนี้ที่ผมพาพี่หนิงมาเนี่ย
ค่ะ
ผมพาพี่หนิงมารู้จักกับพื้นฐานเบื้องต้นครับผม
อืม
ของมัลติมีเดียฮะ
อืมแล้วอย่างวันนี้ห้องนี้เขาเรียนเกี่ยวกับอะไรอยู่อะคะ
วันนี้นะที่ผมเห็นน่าจะเป็นเกี่ยวกับดิจิตอลแน่ๆเลยพี่หนิง
จริงเหรอ
ใช่ครับน่าจะเป็นตัวเลขดิจิตอล
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าเนาะว่าเขาเรียนอะไรยังไงกันบ้าง
ดีเลยครับ
ไปเลยค่ะนำเลยค่ะ
ครับผม พี่หนิงครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาพี่หนิงมาดูเนี่ยพื้นฐานของ
ค่ะ อืม
คอมพิวเตอร์และพื้นฐานของมัลติมีเดียด้วยฮะ
อือหืออย่างเช่นวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
วันนี้ที่เรามาเรียนที่พี่หนิงเห็นนะฮะวันนี้ผมพามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานของดิจิตอลฮะ
ค่ะ เออ
ใช่ที่มันจะเป็นเลขศูนย์เลขหนึ่งคือเลขพวกนี้ฮะ
ค่ะ
เป็นส่วนประกอบหลักๆของ อะไรหลายๆอย่างในทุกวันนี้ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ครับผมอย่างเช่นครับ คอมพิวเตอร์ง่ายๆเลยฮะ
อืม ยังไงอะคะ
ภายในของมันเนี่ยก็จะถูกระบุคำสั่งไว้โดยประกอบไปด้วยเลขฐานต่างๆอย่างเช่นเลขฐานสองที่จะมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขศูนย์เลขหนึ่งอย่างเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ มันมีไว้ยังไงเอ่ย
คือ คือเรา ป้อนคำสั่งเข้าไปใช่ไหมฮะมันก็จะอ่านเป็นชุดคำสั่งของมันก็คือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถอ่านได้แค่เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง
โอเคแล้วเดี๋ยววันนี้เราลองมาออกแบบป้ายไฟของเราดีกว่าไหม
ได้เลยครับพี่หนิงครับ
โอเคเริ่มเลยค่ะ
ครับผม
สุดท้ายค่ะ เดี๋ยวให้พี่โดนัทนะคะ ฝากถึงน้องๆทางบ้านค่ะ ที่มีความสนใจหรือว่าอยากจะมาเรียนสาขาวิชานี้หน่อยค่ะ
ครับผมสำหรับน้องๆหลายๆคนนะที่ยังไม่รู้ที่จะศึกษาอะไรต่อนะฮะไม่รู้ว่าจะศึกษาอะไรดีก็ให้มองจากตัวเองครับผมให้เราลองนึกว่าเรารักอะไรเราชอบอะไรนะฮะแล้วลองมาเรียนต่อดูครับผม
ค่ะ
สิ่งที่เรารักนั้นอ่ะสามารถต่อยอด มาสู่อาชีพของเราภายในอนาคตได้ครับผม
อืม เอาละค่ะพี่โดนัทสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้หมดเวลาของช่วง OPEN HOUSE on Air ลงแล้ว วันนี้พี่หนิงและก็พี่โดนัทก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครั บ
ภาษาอังกฤษยิ่งฟิตยิ่งฟิน งานนี้การันตีโดยอาจารย์ปุยฝ้าย ที่พร้อมเปิดห้องติวช่วยให้น้องๆ เก่งภาษาอังกฤษในช่วงห้องเรียน on air อย่าพลาดนะครับ